โอเค เดี๋ยวลองมาติดตั้งเลยนะครับสำหรับก๊อกของท่านใดนะครับผมที่เป็นลักษณะแบบนี้ไม่มีเกลียวนะก็ให้ใช้ตัวนี้นะครับสายรัดให้แบบนี้นะเราก็ใส่เข้าไปได้เลยนะส่วนบ้านของใครนะครับที่เป็นแบบมีเกลียวนะครับก๊อกแบบมีเกลียวนะสามารถหมุนเข้าไปกับหัวแปรงตัวนี้ได้เลยนะครับเพราะว่าตัวข้างในเนี่ยมันมีเกลียวอยู่ก็สามารถใส่ตรงเข้าไปได้เลยนะแต่ก๊อกที่ผมมีนะมันไม่มีเกลียวนะก็เลยต้องผ่านตัวแปรงตัวนี้นะครับผมโอเคใส่เข้าไปก็จะแน่นนะครับกระชับเลย แล้วก็นำโอลิงนะครับผมใส่เข้าไปที่ร่องนี้ก่อนนะครับผมป้องกันการรั่วซึมนะครับแล้วก็หมุนเกลียวเข้าไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเปิดใช้ก๊อกน้ำกันดูนะครับ โอเค ลองปรับดูนะ บิดได้เลยนะจะบิดไปทางไหนนะครับ ได้หมดทุกมุมนะครับอ๋อได้เลยแบบนี้เลย นี่ จะปรับไปทางไหนก็ได้ เดี๋ยวลองปรับขึ้นหน่อยนะลองงอขึ้นแบบนี้นะครับลองเปิดเบาๆนะ สำหรับท่านใดนะครับที่กำลังมองหาสายต่อก๊อกน้ำงอได้แบบนี้